AI Avatar มาใหม่เปลี่ยนภาพนิ่งของเราให้พูดได้แล้วนะคะ ส่วนใครอยากทำคลิป AI ปักตะกร้า TikTok แบบนี้ แม่วันมีสอนตั้งแต่การสร้างรูปจนถึงการทำคลิปวิดีโอ พร้อมการคิดคอนเทนต์ สมัครสมาชิกได้ที่หน้าช่องโปรไฟล์แม่วันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเปิด Google ค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า Demina CapCut AI ตัวนี้นะ จากนั้นค่ะให้เราไปที่ตัวเว็บไซต์ตัวนี้ได้เลย แล้วให้เราทำการล็อกอินนะคะ ด้วยบัญชี TikTok ของเราตรงนี้นะ เขาจะมีเครดิตให้เรานะคะ วันละ สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญตัวนี้นะ สี่ร้อยห้าสิบ เครดิตนะคะอ่ะจากนั้นให้เรามองไปทางฝั่งด้านซ้ายมือค่ะ ให้เราไปหัวข้อที่ชื่อว่า Lip Sync ค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ ให้เราไปคลิกนำรูปนะคะ และ character คลิกเลย จากนั้นคลิกคำว่าอัปโหลดค่ะ แล้วให้เราไปเลือกรูปถ่ายของเรานะคะ มาหนึ่งใบนะ โอเค เมื่อรูปถ่ายมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะ ให้เราเลื่อนลงมาค่ะ แล้วมาเลือกตรงนี้สำคัญมากนะ ให้เลือกตัวหัวข้อที่ชื่อว่า new ตัวนี้นะ ตัวนี้สามารถใช้ได้ฟรีนะคะ อ่ะ โอเค แล้วก็ใช้เหรียญไม่เยอะด้วยนะคะ ให้เลือกตัว new ตัวนี้ จากนั้นให้เลื่อนลงมาด้านล่างเลยค่ะ แล้วให้เราไปคลิกหัวข้อที่ชื่อว่าอัปโหลดเสียงค่ะ แล้วคลิกเพื่ออัปโหลดไฟล์เสียงค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปใส่เอาเสียงของเรามานะคะอ่าให้เราไปเลือกเสียงของเรามาหนึ่งอันนะ คลิกเปิดได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เสียงนะคะเราสามารถฟังได้นะคะ สามารถฟังเสียงได้ จากนั้นเห็นไหมคะ ใช้แค่ สามร้อยเจ็ดสิบหก เครดิตเอง เห็นไหมคะ มันยังพอ เพราะเขาให้เรา สี่ร้อยห้าสิบ เครดิตใช่ไหม จากนั้นนะคะ ให้เรากดคำว่าสร้างได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เขาก็จะ generate นะคะ ให้เราสามารถพูดได้ รอสักครู่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถกดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ
นอกจากนี้เรายังสามารถทำให้ AI ถือสินค้าของเราขึ้นมาโชว์ได้ด้วยนะคะ ใครอยากเรียนพิมพ์คำว่าสอนหน่อยค่ะ ถ้ามีคนสนใจเยอะเดี๋ยวแม่วันมาทำคลิปสอนให้นะคะ